เอานมสด10 บาทค่ะ ขอเป็นกระเป๋าแขนดำมันแขนขาวไงแขนเดือเนี่ย
เอาโอวัลติน 10 บาท
แขนดำแขนดำ แล้วก็สั่งอันนี้ เจ๊หวยบ้านเจ๊หวย
เมียว
ป้าแพน ป้าแพน
จะรู้เรื่องไหม
เอาเลยจ้า
ไม่ต้องทำนะ
ไอ้เนยล่ะ
แก้ม
ไอ้คนอะไรไม่กิน มาเป็นผู้มาเขาอยากหนาวไหม
ถึงบ้านหนูคน
หนาวเลยฝนตกลมก็ไม่มี
แม่
ไม่มี
ทำเสียงไม่เหมือน
อ่ะยังไม่โกนเอง
เนี่ยไปกดเลย
เดี๋ยวบอกนะจะให้ร้านเขาไถ่ให้
เออแกจะไม่ได้ไป
เอาแต่พระเขาอนุญาตไง
เอ้ย
พี่เตรียมใส่กันนะ
แจกแล้ว
โทษ ตั้งใจเรียนด้วย มันซื้อไม่ไหว
กดดันลูกเนาะ
พ่ออยู่โรงเรียนมันไม่ค่อยพูด
มันจะเป็นไอ้นี่เขาเรียกอะไรแบบอยู่กับกลุ่มมันถึงจะพูด
คนรักไม่สั่งจ้ะ
เออไม่จะบอกว่าไปไม่
ก็วันนั้นที่พ่อมันไปแล้วอยากไปใส่กระเป๋าให้มันคืนแล้ว
เนี่ยเออ
แต่ว่าถ้าเกิดไม่มีก็ต้องไปหยิบยืมมัน
ใช่
เอาลูกลงลูกพี่พัดพ่อมัน
เขาได้เหรอ
โคราช มันถามสองทีสามทีแล้วเรียนจบเดือนไหนมาทำงานกับพี่ ก็เลยบอกมันว่าเกมเราไปอยู่เราก็ค่อยขยับขยายเอา
ใช่
ก็ไปอยู่กับเขาก่อนแล้วก็เช่าห้อง
ทำไมพากันใส่ชุดเกงวอร์ม
ไปเจอมาจากที่ห้องสกปรกมันก็เอามาพึ่งเอา
เออ
กางเกงวอร์ม
ไอ้บอกว่าเออ
มีสองสามตัวแล้วไม่ตัว
ไอ้ก็ใส่ซ้ำเอา หน้าหนาวหรอก
เชื่อไหมน่ะเมื่อวานนี้กินได้ทั้งวันอ่ะ
ไม่เข้มเท่าไหร่หรอก
เออแต่ว่าไม่ตัว